กับเรื่องอะไรบ้างค่ะโปตุ้ย ต่อค่ะ
หลายคนที่บวกเลขมันยังบวกเลขผิดอีก
จะจบแล้ว
ตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้ยังบวกเลขไม่เป็นเลย1974ก็เอา1บวก9บวก7บวก4เดือน10ก็มาบวก1บวก0วันที่3ก็บวก0บวก3แต่บางคนเนี่ยอย่าง1บวก9บวก7บวก4มาบวก8แล้วมาบวก18นี่ผิด ต้องบวก1แล้วมาบวก8
ให้บวกกันไปก่อน
บวกทีละตัวทีละตัว อย่าไปบวกรวม บางคนเอามาให้ดู ยอดรวม60กว่าปี67ก็มี เป็นอะไรยัง บวกเป็นอะไรยัง ทีนี้มาดู มันจะมาเพิ่มอะไรครับ เพิ่มชั่วโมงเพิ่มนาทีเท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงนาทีนี้ก็คือช่วงอายุเท่าไหร่ครับ1 ถึง 10 ปี
แรกเกิด ถึง10 ปี
นะครับตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
40 ถึง 60 กลางกลาง
2 ปีที่แล้วยังจำไม่ได้แล้วจะไปจำได้ตอนอายุ10 ขวบได้ยังไงเพราะนั้นแบบโอ้โห ถามกันเยอะเหลือเกินเพราะมันเลยวัยเรามาแล้ว แต่ว่าเราไว้ดูอะไรฮะ ดูให้คนอื่นอย่างดูเด็กตอนเขาเด็กที่เกิด ใหม่ๆเกิดปีนี้หรือ อายุยังไม่ถึง10 ขวบเนี่ย อันนี้ถึงได้ใช้เข้าใจยังครับ นะฮะแต่ของเราเนี่ยมัน ยาวมาแล้วเราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากเรามาอยู่วัยนี้แล้ว วั
เอาไว้ดูให้ลูกให้หลาน
ยกลางคนแล้ว41 ถึง 60 ปีแล้วอย่างเงี้ย วัยนี้ เพราะฉะนั้นชั่วโมงคือวัยอะไรครับ วัย11 ถึง 20 ปี อย่างวัยรุ่นมาดูเราก็ให้ถ้าเขาจำวันเดือนปีเกิดจำเวลาเกิดไม่ได้ก็ไม่ มาคิดถึงแค่ตรงนี้ก็พอวันเดือนปีเกิดก็พอไม่ต้องไปคิดถึงชั่วโมงเกิด เข้าใจไหมครับไม่ต้องไปแบบซีเรียสอะไรมากมาย นะครับ โปตุ้ยไม่เคยดูเลยโปตุ้ย ดูมาเป็นหมื่นคนแล้วนะ ไอ ชั่วโมงกับวัน ชั่วโมงนาทีเนี่ยไม่เคยดูเลย มาดูแค่เนี้ยถึงแค่วันเดือนปีเกิดแค่นี้เอง
เวลาก็มันแล้ว
ครับแค่นี้ก็แบบสาธยายกันเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้ามาดูไอ้ตรงนี้มาอีกก็นั่นเฉยๆยาวเลย
ยาวเลย
มันผ่านมาแล้วเนาะ
ใช่มันผ่านมาแล้ว
ถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับว่าไอ้สองวัยเนี่ยก็คือเหมือนอดีตไปแล้วไม่ต้องไปดู
นะครับ
ใช่
ไม่ต้องไปดูแล้ว
แต่
แล้วมันวัยนี้เป็นวัยอะไรครับ ส่วนมากเราอยู่กับใคร
พ่อแม่
พ่อแม่
อยู่กับพ่อแม่ใช่ไหม
โตมาก็
ใครเป็นคนบงการ พ่อแม่บงการใช่ไหม
ใช่
โตมาก็ไปเข้าโรงเรียน ก็นั่งอยู่ในห้องเรียน
ครูเมืองวงการอีก
ครูบงการ ก็แค่นั้นเอง ชีวิตพอจบมา มาทำงานเนี่ย
อันนี้เริ่มมีแก๊งละเริ่มมีแก๊ง
เริ่ มมีแก๊งละ เริ่มมีความรักละ
เริ่มมีแก๊ง
เริ่มได้เสียละ อันเนี้ยก็คือในเรื่องของการดูนี่ ให้เน้นเนี่ยฮะวันเดือนปีเกิด นะครับ เวลาชั่วโมงนี้สำหรับ เด็กใหม่ลูกหนูเพิ่งเกิดมาเนี่ย เพิ่งเกิดมานี่อนาคตลูกหนูจะเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ย คือเวลาดูเด็กเนี่ย เราจะดูรหัสว่าเขาเกิดรหัสอะไร สมมติว่าเขาเกิดรหัสตรงกับเลข3อย่างเงี้ยนะครับ ลูกหนูควรเรียนทางด้านกฎหมายนะ จะได้เป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการ เพราะเลข3มันเป็นเลขวาจา อย่างเงี้ยเข้าใจยัง เราชี้ เหมือนกับชี้แนวให้เขาได้ว่าเขาควรจะมาเส้นทางนี้นะครับ ถ้าแบบว่าเขามา อะไรนะ134หรือ314อะไรต่างๆเนี่ย
Take care.
นะครับ ควรจะไปด้านไหนครับ
Take care your
ด้านวิศวะ ควรเรียนทางด้านวิศวะด้านทำงานเกี่ยวอะไรครับ เกี่ยวกับอสังหาอย่างเงี้ยเข้าใจครับ เราจะชี้แนวทางนี้ให้เขา นะครับ ถ้ารหัสเขาตกเลข6นะครับ336อย่างเงี้ย336อย่างเงี้ย เด็กคนนี้ควรเรียนด้านไหนครับ ตกเลข 6
ป๊าป๊า take care.
ด้านหมอถูกต้อง ด้านหมอด้านพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับ
Teacher.
นะฮะ
Teacher.
ตกเลข3เป็นครูเป็นอาจารย์เป็น ทนายความเป็นผู้พิพากษาอย่างเงี้ยนะครับ ตกเลข1นะครับ ถ้าเด็กคนนี้ตกเลข1เป็นอะไรครับ ใช่เป็นผู้นำเป็นแนวนายอำเภอเรียนทาง เป็นผู้ว่าเป็น ทำธุรกิจก็มีเป็นธุรกิจเอกชนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดู ชี้แนวไม่ใช่ดูตรงไหน ชี้แนวว่าเวลารวมกันมาแล้ว มันตกเลขอะไร เขาบอกว่าลูกเราควรจะเรียนอะไรเราก็แบบแนวนี้ ถ้านึกไม่ออกก็เปิดตำราดูว่าเลข1หมายถึงอะไร รหัส1หมายถึงอะไรรหัส2หมายถึงอะไรรหัส3หมายถึงอะไรแล้วเราก็มาแอพพลายเท่านั้นเองแต่ถ้าเราจะมาจำรอพระอาจารย์บอกว่า อาจารย์แล้วเลข1จะเรียนอะไรดีคุณยังไม่ได้อ่านตำราเลย แล้วคุณก็จะงง จะพากันงงกันเห็นหลายรุ่นนี้รุ่นหลังๆนี่จะพากันงงตรงนี้ คือไม่ยอมศึกษาไม่ยอมแอพพลายไม่คือที่สอนมาก็คือไม่จำไง จะเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลา อย่างเราจำวันแรกความหมายรหัส101แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยเราควรจำว่าเลข1อย่างเงี้ยหมายถึงอะไร เลข2หมายถึงอะไรเลข3หมายถึงอะไร ถ้าเลข3เนี่ยอย่างตัวอย่างเลข3นี่หมายถึงการใช้วาจานะครับ บางทีผมก็ใช้โอ้เด็กคนนี้เกิดมานี่ถ้าพูดดีก็จะเป็นสีแก่ตัวแล้วถ้าพูดไม่ดีปากก็จะกลายเป็นมีสีอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเราก็ควรส่งเสริมให้เขาใช้วาจาเป็นทรัพย์การใช้วาจาเป็นทรัพย์อะไรครับอาชีพของเขาคืออะไรอาชีพที่ต้องพูดแล้วได้เงินมีอะไรบ้างแค่นี้เราก็คิดออก นั่นคือการคิดออกนอกตำราแต่ว่าถ้าเราจะเอาเป๊ะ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 ตามตำราเลย เราเรียนไม่จบ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไป เป็นนักถอดรหัสที่ดีได้นะครับ เหมือนบางคนนี่ดู คนรหัสอะไรนี่รหัสอะไร อย่างนี้รหัสบวกคืออะไร รหัสความคิดคืออะไรรุ่นผมเนี่ย เรียนกันนี่เขา จะจำรหัสตัวเองได้ เธอบวกอะไรรหัสบวกรหัสบวกคือ น่ะ279อะไรเงี้ยรหัสลบ213เนี่ยเขาจะคุยกันรหัส279ก็โอ้มันเป็นรหัสที่แบบว่า รับใช้คือรหัสกรรมอ่ะใช้กรรม
阿弥陀佛，
นะครับเพราะฉะนั้นต้องชีวิตที่ผ่านมานี่เป็นคนที่อยู่ด้านไหนถ้าอยู่ด้านความคิดก็เครียด
阿弥陀佛。啊，怎么样？在哪里？
นะฮะเป็นคนเครียด
啊，在清迈，在清迈。
เรื่องภาระเรื่องอะไรต่างๆเขามีภาระเยอะไงเขาก็เลยเครียดอย่างเงี้ย
23 号有拜师啊，请你过来。
แล้วรหัสการกระทำอะไรนะ
23，23。
213ใช่เพราะฉะนั้นเขา
对对对，
มีการเปลี่ยนแปลง
嗯。
งานอาชีพเขาอยู่ด้วยทำอะไรหลายอย่างมาตลอดใช่ไหม
现在不行，现在教课。
มันก็ไม่ได้ดีสักอย่าง เพราะว่ามันติดกรรมอยู่
对对。
เวลาเราพูดเราก็
礼拜天要拜拜啊，有很多人来，嗯。
พยายามให้มันสอดคล้องกัน สอดคล้องกันดูไปดูมาดูไปดูมา
23号，办生日大寿。
นะครับ โอเค
今天21号，
มีอะไรจะถามอีกพอเข้าใจแล้วยังครับ
22、23后天。
อย่าไปเริ่มต้น แบบเราเริ่มพยายาม ให้จำความหมายของว่า
好啊，可以，没关系。
อย่างเนี้ย2 1 3เนี่ย
好的，好的，
เราดู 2ก่อนอันดับแรก
好，OK。
ดูตัวหน้าก่อนอันดับแรก 2คืออะไรครับ
没有，现在教课，教课。
2ก็คือการ แยกแยะเหตุผลการคล้อยตาม
哦，叫办生日，办生日，请和尚，
นะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลเลข 2นี่
30、40个和尚示范
คือเหมือนกับตัวเราเนี่ย
放生。
มักจะไปเชื่อฟังคล้อยตามแบบเหมือนกับทันสมัยอยู่เรื่อยเขา
嗯
เชื่อมจิตกูก็จะไปเชื่อมกับเขาอะไรประมาณคือเลข3อะไรประมาณ
，OK，好，好。
ใช่แต่ถ้า 1 2 3นั่นหมายความว่าความคิดเราเป็นใหญ่
ของฮิตอะไร
แต่อันนี้หมายความว่าเขามีอิทธิพลจากภายนอกมาทำให้เราเปลี่ยนแปลง
สองนำ
2นำ
ถ้าหนึ่งนำก็ไปอีก
นะฮะ ถ้า1นำนี่เราอิทธิพลจากตัวเราไปเปลี่ยนแปลง